สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจันนะคะ
อ้อค่ะ
มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ ลูกค้าเป็น 7 ที่นั่งนะคะ เจ้า TOYOTA FORTUNER นะคะ เครื่อง 2.7 V AUTO ปี 2015 คันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่เลยนะคะพี่อ้อเพิ่งเข้าเมื่อวานเลยหยิบจับมาทำคลิปให้ลูกค้าได้ชมก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คันนี้นะคะเป็นสีเทานะคะ สีเดิมโรงงานเลยนี่คือสภาพรถเข้าใหม่
จ้ะ
สวยๆเลยนะรถแทบไม่มีร่องรอยเลยนะพี่อ้อ
ใช
เนี่ยส่ภาพเข้าใหม่สวยจริงๆนะคะ ลูกค้า
ค่ะ
ด้านหน้าตัวรถจะมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราให้พี่อ้อพาลูกค้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะลูกค้าเริ่มต้นกันที่หลอดไฟหน้าเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานค่ะลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะลูกค้าฝากระโปรงหน้ากันชนหน้ารถนะคะเดิมแท้โรงงานค่ะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมค่ะลูกค้าสำหรับรถคันนี้ถือว่าใหม่เพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยแล้วก็สภาพใหม่ด้วยใหม่ๆสองใหม่เลยละกันเดี๋ยวในห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวให้น้องจันเปิดดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างไปค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาลูกค้ามาดูห้องเครื่องคันนี้กันต่อเลยนะคะเครื่องยนต์คันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ 2.7 ลิตรนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เขาเนี่ย เรียกได้ว่าเงียบมากเลยนะคะ ไม่รบกวนห้องผู้โดยสารด้านในแน่นอนนะคะ รับประกันเลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีน้ำมันหยดน้ำมันย้อยนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะคานหน้านะคะคานหน้าเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้ามีเลขคานหน้าให้เรียบร้อยนะคะ เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับไม่มีขยื่นเลย ไม่มีการไขเลยนะคะ นี่ ABS อยู่ทางด้านนี้ เม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ตัวปั๊มโตโยต้าฝากระโปรงยังอยู่นะคะ นี่ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาแน่นอนรับประกันเลยนะคะคันนี้รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานแน่นอน อีกอย่างเป็นเครื่อง 2.7 ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่คันนี้เข้าใหม่สภาพเข้าใหม่ห้องเครื่องใหม่กริบเลยแทบไม่มีการใช้งานเลยนะคะพี่อ้อเดี๋ยวเราจะให้พี่อ้อนะคะ พาลูกค้าไปดูด้านข้างตัวรถกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะในส่วนของด้านข้างรถนะคะลูกค้าเริ่มต้นกันที่ล้อค่ะล้อเป็นแม็กขอบ 17 อลลอยเดิมโรงงานค่ะลูกค้ามาพร้อมกับยางปีใหม่เลยค่ะเป็นยางบิสโตนนะคะปี 2021 เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยค่ะลูกค้าดอกยางยังหนาๆอยู่เลยค่ะลูกค้าใช้งานได้ระยะยาวเลยค่ะไฟเลี้ยวนะคะติดมากับกระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้ามือจับเป็นมือจับโครเมียมนะคะมีบันไดนะคะสำหรับขึ้นลงรถสะดวกสบายเลยค่ะในส่วนของด้านบนหลังคานะคะก็จะมีแหลกนะคะไว้สำหรับยึดของเก็บของด้านบนหลังคาให้กับลูกค้านะคะคันนี้ในส่วนของสีด้านข้างตัวรถนะคะลูกค้าอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะคะว่าคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะลูกค้าตัวนี้นะคะเราจะมีการแต้มไว้นะคะเพื่อเป็นการให้ช่างนะคะคอยเก็บสีเก็บรายละเอียดให้กับรถให้กับลูกค้านะคะลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะว่ารถออกจากร้านเราไปนะคะใหม่แน่นอนเพราะว่าทางร้านเราเก็บรายละเอียดให้กับลูกค้า ออกรถกับร้านเราไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านท้ายรถกันดีกว่าค่ะ น้องจันไปค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยดีกว่าค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ มาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีที่ฉีดน้ำฝนกับการปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยนะคะ มีไล่หมอกไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้เนาะ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ เป็นไฟท้ายรมดำนะคะ เดิมแท้มาจากโรงงานเลยสวยๆใสๆเลยนะคะพี่อ้อ
จ้ะ
คันนี้นะคะ ดาบฝาท้ายนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวปั๊ม Fortuner ยังอยู่ครบนะคะ โลโก้โตโยต้าเด่นชัดเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่การถอยจอดให้กับลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะพี่อ้ออยู่ทางด้านนี้นะคะ
จ้า
คันนี้เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปชมห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันเลยว่ากว้างแค่ไหนใหญ่แค่ไหนไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกค้านี้เป็นห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะพี่อ้อ
จ้ะ อือฮึ
อันนี้นะคะเราพับเบาะให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างแล้วค่ะเบาะเป็นแบบพับแขวนนะคะ ลูกค้านี่พับไปแล้วให้ดูตัวอย่างไปแล้วข้างนึงนะคะ
จ้ะ
นี่แค่พับไปแค่ฝั่งเดียวนะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะพี่อ้อแล้วก็คันนี้เรามีอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่เลย พรมกระดุมสีดำ
โอ้ใหม่ๆเลยนะคะ
ใช่
เข้ากับภายในของตัวรถได้อย่างดีเลยเพราะว่าเป็นพรมกระดุมสีดำนะคะ
ค่ะ
สวยๆเลยคันนี้นะคะ ลูกค้าแอร์นะคะ เป็นแอร์ราวนะคะ แยกนะคะ3ตอนเลยนะคะ มีทั้งผู้นั่งตอนที่3ตอนที่2แล้วก็ด้านหน้านะคะ
จ้ะ
แอร์ใครแอร์มันปรับตามสบายเลยนะคะคันนี้
ค่ะ
มีที่เก็บสัมภาระห้อยของไหมพี่อ้อ
มีจ้าในส่วนของที่ห้อยของนะคะมีทั้งซ้ายและขวานะคะลูกค้าสามารถห้อยของสำหรับปาร์ตี้เปิดท้ายตึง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 ได้เลยใช
จัดได้เลย ใช่ค่ะ
่
นี่พวกอุปกรณ์
อยู่ครบ นี่น้องจันตรงนี้มีที่จุดอะไรด้วยดูสิ
อันนี้มีเป็นปลั๊กพ่วงนะคะ120 โวลต์นะคะ ลูกค้าอันนี้ต้องลูกค้าต้องซื้อหัวพ่วงมาก่อนนะคะ
อ่าฮะ
ถึงจะใช้งานได้นะ
จ้ะ อ๋อฮะ
ต่อไฟบ้านได้สบายเลยคันนี้ โอเค เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปชมห้องโดยสารด้านหน้ากันบ้างดีกว่าว่าน่านั่งแค่ไหนไปกันเลยค่ะ
ไปจ้า
ค่ะ เราพามาชมห้องผู้โดยสารด้านในกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะคอนโซลนะคะ เป็นคอนโซลหน้าสีดำนะคะ ลูกค้า คันนี้ภายในเขาเป็นสี two-tone นะคะ สีดำตัดด้วยสีเบจสวยงามมากๆเลยนะคะ เครื่องเล่นนะคะ เป็นจอ DVD นะคะ คันนี้มีระบบนำทาง Navigator มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า map card ใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้วันลูกค้าให้ลูกค้าวันที่ลูกค้าออกรถนะคะ ในส่วนของ map card นะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ เพิ่มปรับระดับความเย็นได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ขับขี่สะดวกสบายมากๆ ไม่ว่าจะผู้ใหญ่เด็ก หัดขับนักศึกษาขับได้หมดเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้ขับในเมือง ขับต่างจังหวัดได้หมดเลยนะคะคันนี้ พวงมาลัยของเขานะคะ ให้มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็วางสายรับสายได้ที่พวงมาลัยได้สะดวกสบายมากๆเลย ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตัว central lock กระจกปั๊บกระจกปั๊บ กระจกปั๊บกระจกปั๊บ เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะคะลูกค้าขอโทษด้วยนะคะ นี่กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะมีมาให้2ดอกเลยนะคะทั้งกุญแจหลักและกุญแจสำรองนะคะเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 189,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะลูกค้าแล้วก็เบาะนะคะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีดำเช็ดล้างทำความสะอาดง่ายมากๆพรมกระดุมอันนี้ติดมาให้แล้วนะคะทั้งคันนะคะใช้งานได้จริงใหม่ๆเลยเดี๋ยวด้านหลังนะคะกว้างแค่ไหนแอร์เย็นถึงหรือเปล่าต้องให้พี่อ้อพาไปชมเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะในส่วนของที่นั่งตอนที่ 2 ด้านหลังคนขับนะคะ ลูกค้าถือว่ากว้างขวางสะดวกสบาย ผู้ใหญ่เด็กนั่งได้ค่ะทุกวัยเลยค่ะลูกค้า หรือมีเด็กเล็กนะคะ ใส่คาร์ซีทนะคะ ก็เหมาะสำหรับรถครอบครัวค่ะลูกค้าเป็นรถ 7 ที่นั่งเนาะโอเค ในส่วนของ ที่วางแขนตรงกลางนะคะ ก็มีให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าในส่วนของที่วางแก้วน้ำก็มีนะคะ อยู่ด้านนี้เลยค่ะ ถือว่ารถคันนี้นะคะ สะดวกสบายเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวใหญ่ ๆ หรือครอบครัวเล็กๆนะคะ ก็ใช้คันนี้ได้ค่ะ คุ้มค่าแน่นอน ในส่วนของราคาโปรโมชั่นนะคะ ไปสรุปกันด้านหน้ารถดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า TOYOTA FORTUNER นะคะ ปี 2015 เครื่อง 2.7V เบนซินนะคะ ราคาอยู่เพียง 699,000 บาทค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ขับขี่สะดวกสบายค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นที่ทางร้านให้กับลูกค้ามีอะไรกันบ้างจ๊ะ น้องจัน
โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ0 บาท ลูกค้าที่เข้าเงื่อนไขนะคะ สามารถขับฟรีได้ถึง 90 วันเลยทีเดียวนะคะพี่ออกปีนี้ผ่อนปีหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ จ้ะ
ลูกค้าเรามีรับประกันนะคะเครื่องและเกียร์
อือฮึ
6 เดือน 10,000 กิโลนะคะ ลูกค้า แล้วก็ฟรี W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานถึง 1 ปีเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า บริการตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจกำลัง
อือฮึ
ขยายครอบครัวแต่งงานมีลูกนะคะ
อ่ะฮะ จ้ะ
ครอบครัวใหญ่ขึ้นนะคะ ขยับขยายนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยเจ้า FORTUNER นะคะ เครื่อง 2.7V เกียร์ออโต้นะคะ ประหยัดน้ำมันแถมราคาไม่แพงด้วยนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ต้องฝากร้านเราด้วยร้านเราอยู่ที่ไหนนะ ลูกค้าถามในคลิปเยอะมากเลย
ร้านเรานะคะ ชื่อปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะ อยู่กรุงเทพหนองจอกคูขวาค่ะลูกค้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่มาไม่ถูกนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวเราจะส่ง location ไว้ให้นะคะ
จ้า
ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเบอร์ที่ขึ้นใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย หรือลูกค้าทิ้งเบอร์ไว้ในคลิปนี้ก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวเราโทรไปให้รายละเอียดลูกค้านะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะจันกับพี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
จ้ะ
คลิปหน้ามีรถเข้าใหม่ไม่น้อยสภาพสวยมาอัปเดตให้ลูกค้าชมที่ก่อนคนอื่นแน่นอน ถ้าติดตามช่องเราไว้ลูกค้าได้ซื้อก่อนแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ